สวัสดีครับแฟนเพจตัวเลขพารวยหวยเด็ดครับพบกันอีกครับกับแนวทางชุดตัวเลขเด่นของอาจารย์ถวัลย์นะครับวันนี้ สิบหก ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้อาจารย์ถวัลย์ จะมีตัวเลข อะไรมาฝากท่านผู้ชม เอฟ ซี แฟนช่องนะครับก็ เชิญรับชมรับฟังเลยนะครับ เริ่มที่ชุดแรกใบนี้นะครับเลข เด่นแต้มหลักสิบหลักหน่วยบนนะครับงวดที่ผ่านมานะครับก็สิบหน่วยบนก็เจ็ดหนึ่งนะครับแต้มรวมแปด ก็เข้านะครับวันนี้ แต้มรวมนะครับ หลักสิบหลักหน่วยบนแปดตัวเลขอาจารย์สมานให้แปด เก้า ศูนย์ หนึ่ง สอง สี่ ห้าและก็หกนะครับสูตรนี้ แต้มรวมสิบหน่วยบนยังไม่หลุดนะครับ มาตามต่อกับแนวทางอีกแนวทางนึงครับ ใครจะไปลุ้นสามตัวบนนะครับ ชุดนี้ครับหลักหน่วยบน ยังไม่หลุดนะครับสูตรนี้หลักหน่วยบนเจ็ดตัวเลขครับของอาจารย์สมาน มีตัวเลขเจ็ด ศูนย์ สาม หก ห้า เก้าและก็แปดนะครับตัวเลขหลัก หน่วยบนนะครับ มาตามต่อกันที่แนวทางหลักสิบบนอาจารย์ถวัลย์ครับสูตรนี้ยังไม่หลุดนะครับแปดตัวเลขหลักสิบบนอาจารย์ถวัลย์ครับมีตัวเลขหก เก้า สอง ห้า แปด หนึ่ง สี่และก็เจ็ดนะครับ ลองนำไปพิจารณาดูครับ มาดูอีกหนึ่งแนวทางครับหลักร้อยบนอาจารย์ถวัลย์ครับยังไม่หลุดเหมือนกันนะครับหลักร้อยบนสูตรนี้ แปดตัวเลขหลักร้อยบนอาจารย์ถวัลย์ให้ตัวเลขสอง ห้า แปด หนึ่ง สี่ เจ็ด ศูนย์และก็หก ส่วนใบนี้นะครับทางช่องก็จะเอามา รวมให้เลยนะครับหลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยบนครับท่านผู้ชมก็นำไปจับชุดได้เลยครับ ตัวเลขค่อนข้างจะเยอะนะครับแต่ก็ยังไม่หลุดนะครับ ก็เป็นชุดที่น่าลงทุนอยู่ครับท่านผู้ชมถ้ามีตัวเลข ตัวเลขดับแต่ละหลักแม่นๆนะครับก็นำไปตัดออกนะครับสำหรับใครที่ชอบแนวทางของอาจารย์ถวัลย์แล้วก็ไปตัดตัวเลขได้เด่นๆชุดไหนนะครับก็คอมเมนต์มาที่ใต้คลิปนี้เพื่อเป็นแนวทางให้กับ เอฟ ซี แฟนช่องคนอื่นเพื่อ นำไปพิจารณานะครับ ด้วยก็จะขอบพระคุณอย่างยิ่งครับมาสรุปอีกครั้งนะครับชุดนี้หลักร้อยแปดตัวเลขอาจารย์ถวัลย์ให้สอง ห้า แปด หนึ่ง สี่ เจ็ด ศูนย์ หกครับส่วนหลักสิบมีหก เก้า สอง ห้า แปด หนึ่ง สี่ เจ็ด หลักหน่วยมีเจ็ด ศูนย์ สาม หก เก้า ห้าและก็แปด มาดูสูตรอื่นๆนะครับ ประกอบการตัดสินใจจับชุด ตัวเลขนะครับชุดนี้ครับหลักสิบบนและก็หลักหน่วยนะครับเป็นได้ทั้งหลักสิบหลักหน่วยบนนะครับสูตรนี้ ห้าตัวเลขครับ หก เก้า สอง สี่และก็สามครับหลักสิบหลักหน่วยบน มาดูสูตรนี้อีกสูตรครับหลักสิบหลักหน่วยบนของอาจารย์ถวัลย์ครับห้าตัวเลขมีหก เก้า สอง สามและก็สี่นะครับสูตรนี้ ก็นานๆทีนะครับสูตรนี้ถึงจะหลุดนะครับเพิ่งหลุดแค่ครั้งเดียวนะครับ มาดูกันต่อกับสูตรนี้ครับหลักสิบหลักหน่วยบนสูตรนี้ห้าตัวเลขของอาจารย์ถวัลย์ครับ สูตรนี้ยังไม่หลุดนะครับสิบหน่วยบน ห้าตัวเลขมีเจ็ด ศูนย์ ห้า แปดและก็หนึ่ง หรือหากจะย่อสูตรลงมาสักหน่อยนะครับสามตัวเลขนะครับ สูตรนี้เป็นได้ทั้งหลักร้อยหลักสิบหลักหน่วย นะครับ ก็นะครับตั้งแต่ที่ให้มาเพิ่งผิดงวดเดียวนะครับงวดออกเจ็ดห้าศูนย์นะครับ ของวันนี้ลองนำไปพิจารณาดูครับสามตัวเลขร้อยสิบหน่วยบนอาจารย์ถวัลย์ให้สอง ห้าและก็แปด มาดูอีกหนึ่งแนวทางนะครับร้อยสิบหน่วยบนสูตรนี้ของอาจารย์ถวัลย์ สูตรนี้งวดที่ผ่านมาก็หลุดนะครับงวดนี้จะเดินต่อหรือไม่ร้อยสิบหน่วยบนอาจารย์ถวัลย์ครับสามตัวเลขสูตรนี้มีหนึ่ง สองและก็ห้า หรือว่าจะดูชุดนี้ ประกอบนะครับหลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยบนสามสูตรครับ ของงวดที่ผ่านมาเข้า แค่สูตรเดียวนะครับสูตรที่หนึ่งครับวันนี้สูตรที่หนึ่งครับมีตัวเลขสอง ห้าและก็แปดนะครับสูตรสูตรส่วนสูตรที่สองครับมีสี่ ห้าและก็หก สูตรที่สามมีหก เจ็ดและก็หนึ่งครับก็ ผลงานย้อนหลังท่านผู้ชมก็แคปหน้าจอแล้วก็ไปดูครับ ตัวเลขไหนเข้าบ้างอะไรบ้างนะครับก็เป็นแนวทางครับ มาดูอีกหนึ่งแนวทางครับแต้มรวมร้อยสิบหน่วยบน ของอาจารย์ถวัลย์นะครับงวดที่ผ่านมาก็เข้าแต้มเก้านะครับร้อยสิบหน่วยบนวันนี้ แปดตัวเลขแต้มรวมร้อยสิบหน่วยบนอาจารย์ถวัลย์ให้ตัวเลขแต้มรวมมีแต้มรวมเจ็ด ศูนย์ หก เก้า สอง ห้า แปดและก็หนึ่ง มาดูอีกหนึ่งแนวทางหลักหน่วยล่างนะครับของอาจารย์ถวัลย์ครับ แปดตัวเลขหลักหน่วยล่างนะครับยังไม่หลุด วันนี้มีตัวเลขสี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า ศูนย์และก็หนึ่ง มาดูหนึ่งแนวทางครับหลักสิบล่าง อาจารย์ถวัลย์นะครับสูตรนี้ก็ยังไม่หลุดนะครับหลักสิบล่างงวดนี้อาจารย์ถวัลย์ให้ตัวเลขหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เจ็ด แปดและก็เก้าครับแปดตัวเลขหลักสิบล่าง หรือใครจะดูชุดนี้เป็นตัวประกอบนะครับหลักสิบหลักหน่วยล่างสูตรนี้ อาจารย์ถวัลย์ให้สี่ตัวเลขนะครับหลักสิบหลักหน่วยล่างมีหก แปด ศูนย์และก็สอง หรือใครหากจะดูสูตรนี้ครับหลักสิบหลักหน่วยล่างสูตรนี้ อาจารย์ถวัลย์ก็ให้สี่ตัวเลขเช่นกันครับแต่อย่าลืมนะครับสูตรนี้งวดที่ผ่านมาหลุดนะครับ งวดนี้ก็ตามสูตรนะครับสี่ตัวเลขสิบหน่วยล่างมีห้า เจ็ด เก้าและก็ศูนย์ มาดูอีกสูตรนี้ครับหลักสิบหลักหน่วยล่างสี่ตัวเลขครับ งวดที่ผ่านมาผ่านนะครับสูตรนี้งวดนี้สิบหน่วยล่างสี่ตัวเลขมีเจ็ด เก้า หนึ่งและก็สาม อันนี้ก็มาดูเฉพาะหลักสิบล่างแล้วกันนะครับเฉพาะหลักสิบล่างเจ็ดตัวเลข ของอาจารย์ถวัลย์งวดนี้เจ็ดตัวเลขหลักสิบล่างมีสี่ เจ็ด ศูนย์ เก้า สอง ห้าและก็แปด หรือใครจะดูสูตรนี้ประกอบอีกครับหลักหน่วยล่างสูตรนี้ ของอาจารย์ถวัลย์ก็ยังไม่หลุดนะครับสูตรนี้มีอยู่เจ็ดตัวเลขนะครับหลักหน่วยล่าง ตัวเลขที่ให้มีสอง สาม สี่ ห้า หก แปดและก็เก้านะครับเลขหลักหน่วยล่าง มาปิดท้ายคลิปนี้กับแนวทางเลขแต้มเด่นสิบหน่วยล่างนะครับ งวดที่ผ่านมาก็แปด สามนะครับแต้มรวมคือหนึ่งนะครับงวดนี้แต้มรวมสิบหน่วยล่าง แปดตัวเลขแต้มรวมครับมีสอง ห้า แปด หนึ่ง สี่ ศูนย์ สามและก็หกนะครับเป็นแต้มรวมเด่นหลักสิบหลักหน่วยล่างของอาจารย์ถวัลย์ ก็เนี่ยนะครับนำมาฝาก เอฟ ซี แฟนช่องนะครับที่ขอมาทางช่องก็พยายามที่จะรวบรวมนะครับ และก็นำมาให้ เอฟ ซี แฟนช่องได้ชมเร็วที่สุดนะครับเพราะว่าสูตรของอาจารย์ถวัลย์ยังไม่หมดนะครับ ก็คร่าวๆก็น่าจะพอที่จะเป็นแนวทางได้นะครับทางช่องก็ลงให้ดู ไปพิจารณาตัดสินใจก่อนเลยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมรับฟังยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้ครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมรับฟัง สวัสดีครับ
ยังไงถ้า แฟนๆชอบ คลิปนี้ก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้รอชมคลิปดีๆของช่องในโอกาสถัดไปด้วยนะครับ